สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำ และงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบ รายการ วิธีเข้าร้านค้าให้คุณลูกค้าคลิกดูรายละเอียดที่ลงใน YouTube ในแต่ละวัน จะมีรายละเอียดลิงก์แตะลิงก์เข้าแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้แก่เพจ Facebook หรือ Line Official ค่ะ มีลิงก์เข้า Line Open Chat ไว้ชมหน้าตาสินค้าใหม่ก่อนลง YouTube ค่ะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูบุษราคัมประดับเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบเอ็ดจุดเก้าหก กรัม ประดับเพชร สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต บุษราคัมบางกระจะ เก้าจุดศูนย์ห้า กะรัต ขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดสาม เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ที่ดีไซน์สวยค่ะ ใช้บุษราคัมบางกระจะ รูปทรงต่างๆ ทรงกลม รูปไข่ ทรงหัวใจ และทรงมาคี ไล่เล่นระดับสีมาประดับเป็นลวดลายดอกไม้ และมีการแซมเพชรแต่ละจุด เป็นงานขนาดใหญ่ที่ใส่ประดับขึ้นมาดูมีรสนิยมค่ะ ต่างหูเพชรเหลี่ยม princess เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสามจุดสองหก กรัม ประดับเพชร หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ด น้ำ เก้าแปด รวม ห้าจุดสามหก กะรัต ระบบล็อกด้านหลังแบบหางกระรอก ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง สองจุดสาม เซน ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่นะคะ เพชรที่ประดับเป็นเพชรแฟนซี รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพชรเหลี่ยม princess เป็นเพชรแฟนซีที่มีราคาสูงค่ะ งานชิ้นนี้ตอก สองจุดหกแปด F ไว้ที่แต่ละข้างของต่างหู หมายถึงแต่ละข้างเพชร สองจุดหกแปด กะรัตและน้ำ เก้าแปด ค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานพรีเมียมนะคะ เพชรขาวและด้านหลังของตัวล็อกยังมีฉลุลวดลาย setting เรียบๆแต่ชิ้นงานสวยใหญ่อลังการค่ะ ต่างหูมุก South Sea ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร สี่ตัง สิบสอง เม็ด และบริวาร สี่สิบ เม็ด อีก ศูนย์จุดหกหก กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัต มุก South Sea สีขาวอมชมพูขนาด แปด มิล ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดเก้า เซน ราคา สี่หมื่น บาท งานชิ้นนี้สีมุกขาวอมชมพูดูสวยหวานและ luster ดี แป้นล็อกต่างหูแน่นกระชับดี setting ตัวเรือนมีความงดงามวิจิตร เมื่อนำมาสวมใส่จะเสริมความภูมิฐานให้กับผู้แต่งกายค่ะ แหวนเพชรชู สี่สิบ ตัง เรือนปาหะหนัก สามจุดหกสอง กรัม ประดับบริวารด้วยเพชรกุหลาบ สามสิบหก เม็ด ศูนย์จุดสามแปด กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดแปด กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนเพชรโบราณนะคะ เพชรกลางเป็นเพชรขนาด สี่สิบ ตังค์ที่มีความขาวเล่นไฟดีค่ะ งานชิ้นนี้เมื่อใส่ประดับขึ้นมาดูหรูหราสไตล์วินเทจค่ะ แหวนบุษราคัมล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดสอง กรัม ล้อมเพชรวงใน สี่จุดห้า ตัง สิบสอง เม็ด วงนอก ห้า ตัง สิบสอง เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้บุษราคัมจันทบุรีประดับตรงกลาง และล้อมเพชร สองชั้น วงในและวงนอกมีเหลื่อมกัน setting สไตล์เรียบหรูไม่ฉูดฉาด สามารถใส่ได้นานๆ เมื่อนำมาประดับนิ้วในการแต่งกาย สวยโดดเด่นสะดุดตาด้วยการเล่นไฟที่ดีของเพชรและบุษราคัมค่ะ แหวนเพชรประดับทับทิมและมรกต เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรเม็ดกลาง ห้า ตัง หนึ่ง เม็ด และด้านข้าง หนึ่งจุดห้า ตัง สอง เม็ด รวมทั้งบริวารอีก สามสิบสี่ เม็ด ยี่สิบ ตัง ทั้งชิ้นงานเพชร สามสิบเจ็ด เม็ด ศูนย์จุดสองแปด กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ เป็นงานที่ดูไม่เกลื่อนตา มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยการนำเพชรห้าตังประดับตรงกลาง ซ้ายและขวาประดับด้วยทับทิมและมรกตรูปทรงสี่เหลี่ยม และประดับเพชรบนล่าง ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีเอกลักษณ์ setting ดูตัดกันลงตัวด้วยอัญมณีสามชนิดค่ะ แหวนเขียวส่องหน้าโล่ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดสาม กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง สอง เม็ด สอง ตัง สอง เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่น แปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยที่นำเขียวส่อง สีสวยเนื้อใส เจ็ด เม็ดมาประดับเป็นลวดลายบนหน้าแหวนและนำเพชรที่ขาวมาประดับบนล่างและตรงกลาง ชิ้นงานดูสวยแปลกตา เหมาะกับผู้ชอบพลอยสวยๆและ setting ไม่จำเจค่ะ แหวนมรกตประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชร หนึ่ง ตัง สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้นำมรกตมาฝังแบบล็อกไร้หนาม และนำเพชรมาฝังแบบฝังสอด เป็นงานที่ใช้งานได้สะดวก ไม่ต้องกังวลเลือกการเกี่ยวหนามเตยค่ะ การฝังพลอยแบบล็อกไร้หนาม เป็นงานฝังที่มีค่าใช้จ่ายสูง งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำที่สวย setting มีดีไซน์ หน้าแหวนกว้างเต็มหน้านิ้ว setting แบบนี้ใส่ได้นานๆไม่มีเอาค่ะ แหวนมรกตโคลัมเบียประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดห้า กะรัต หน้าแหวน หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ สี่สาม ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้มรกตโคลัมเบียสีสวยและเนื้อใส ทรง cushion มาประดับตรงกลาง และนำเพชรที่สวยขาวเล่นไฟดีทุกเม็ด ห้า ตังมาประดับล้อม และประดับด้านบน การฝังมรกตเป็นแบบฝังหุ้มเพื่อ protect เนื้อมรกตขณะใช้งาน setting ตัวเรือนสไตล์เท่ๆ นำมาใส่ดูโก้หรูไม่ซ้ำใครค่ะ มรกตเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาสูง ราคาแปรผันตามความใสและสีของมรกตค่ะ สินค้าชิ้นสุดท้าย สร้อยข้อมือเพชรแฟนซีสีชมพูประดับเพชรขาว เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ยี่สิบจุดสองสอง กรัม ประดับเพชรชมพู สิบ เม็ด ขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตถึง ศูนย์จุดห้าห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ อี จี แอล เอเชียของฮ่องกง เพชรชมพู ห้า เม็ดเหลี่ยม cushion อีก ห้า เม็ดเหลี่ยมเรเดียน ในใบเซอร์ระบุความสะอาดของเพชรสีชมพูแต่ละเม็ดอย่างละเอียด เพชรชมพู สิบ เม็ด ห้าจุดสองแปด กะรัต ล้อมและคั่นด้วยเพชรขาวประดับเป็นรูปทรงดอกพิกุล เพชรขาว สี่จุดศูนย์เก้า กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร เก้า จุดสามเจ็ด กะรัต สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด เซน ช่วงเพชร สิบสี่จุดห้า เซน สร้อยยาว สิบแปด เซน ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพรีเมียมเพชรรวม เก้ากะรัตกว่า เพชรสีชมพูที่ระบุในใบเซอร์ ระบุถึงความสะอาด หลายเม็ดความสะอาดถึงขั้น วี วี เอส ถึง วี เอส ดังนั้นราคาเพชรจะแปรผันตามความสะอาดและความหายากของเพชร เพชรสีชมพูเป็นเพชรที่หายากและมีราคาสูง เพชรหลัก สิบ เม็ดเป็นเพชรธรรมชาติที่ไม่ผ่านการอบหรือการทรีตค่ะ งานชิ้นนี้ตะขอก้ามปูและโซ่ตอก เจ็ดห้าศูนย์ ขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ เหมาะกับผู้สะสมงานหายากค่ะ งานชิ้นนี้เมื่อนำมาสวมใส่จะดูสวยหวานสง่างาม ประดุจเจ้าหญิงด้วยความสวยละมุนละไมของเพชรแฟนซีหายากสีชมพูที่ประดับในงานชิ้นนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ